บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ฟังเสียงคลื่นทะเลครับพี่น้อง หกโมงเช้า หาดเจ้าหลาว อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับพี่น้อง หาดทราย น้ำใสครับพี่น้อง คนก็เริ่มลงมาเล่นน้ำแน่แล้วยามมื้อเช้า กำลังเย็นสบาย สวยมากสิแดดร้อนแบบที่นี้ คลื่นแห้งอยู่ยามมื้อเช้าก็ได้พี่น้อง